มือนี้ ดาวนี่สิมาทำมาทำไฟค่ะจ้า
ดาวนี่ ดาวนี่จะจะ ทำ จะเช็ด
ภาวนาขอให้ได้โบนัสเยอะๆค่ะในปีนี้ ช่วยช่วยช่วยโหวตคะแนนด้วยนะคะ
ช่วยเป็นกำลังใจ
ช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอให้ได้เงินเยอะๆหน่อย ส่งแต่เราทำงานหน่อย
ขอให้เจ้านาย ให้โบนัสเยอะๆหน่อย
ค่ะ
สักห้าเดือนเนาะ
ห้าเดือนเลยห้าเดือนเลย ห้าเดือนเลย
ขอโบนัสสักห้าเดือนได้ไหม เจ้านายขา
เดี๋ยว จะได้ส่งเงินไปให้ลูกหลานจ้า เดี๋ยวเขาจะบอกให้ตั้ง ดูนะคะสุดความสามารถเลยค่ะเนี่ยทำ สุดความสามารถเลยค่ะทำค่ะ พระเจ้าขา นี่น้องเพื่อนน้องที่ดู พี่น้องเด้อพี่น้อง เสร็จจากงานนี้เราจะไปกินตำมะยมกันจ้าพี่น้องจ๋า
เราจะไปเก็บมะยมมาตำใช่ไหม
จ้า แม่นแล้วแม่นแล้ว
ดาวนี่เร่งมือเร็ว
จ้าจ้า แม่นอยู่แม่นอยู่
ๆโคมไฟนี่สวยนะ
อืมใช่ ได้กี่ได้กี่คงแล้ววะเนี่ยหนึ่งสองสามคง
พรุ่งนี้เช็ดบันได
ไฟใช่ปะ
โคมไฟ พรุ่งนี้เช็ดบันได อันนี้ไม่ค่อยสกปรกแล้วเพราะมันอยู่ในห้องนอน เราไม่ค่อยได้เปิดหน้าต่าง
แมนยูบอ
เออแมนอยู่ แมนยูแมนยู
อันนี้เราได้ใช่ปะ ตาห้อยแล้วจ้ะทุกคน